สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ อาจารย์Mathuleeจะมาชวนเด็กๆนะคะ ไปพูดคุยกันในเรื่องของการหาตัวไม่ทราบค่านะคะ ทั้งตัวตั้ง ตัวบวก แล้วก็ตัวลบนะคะ เด็กๆเคยเห็นนะในประโยคสัญลักษณ์ที่จะมีการถามว่าตัวไหนหายไปนะคะจำนวนอะไรหายไป วันนี้เราจะมีวิธีการหาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงการหาค่าของตัวไม่ทราบค่ากันนะคะ ในประโยคการบวกและประโยคการลบนะคะ อ่า ตัวไม่ทราบค่าที่เราจะหากันนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการหาตัวตั้ง หาตัวบวก และก็หาตัวลบนะคะ อย่างเช่น โจทย์ข้อนี้นะคะ จะเห็นว่าตัวที่หายไปอยู่หน้าสุดนะคะ ตัวที่อยู่ด้านหน้าสุดเราเรียกว่าตัวตั้งนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าสี่เหลี่ยมบวกสี่เท่ากับเจ็ดใช่ไหมคะ อ่า เราจะทำการหาตัวตั้งโดยนะคะ เราจะนำจำนวนที่มีอยู่ในโจทย์นะคะ มาช่วยใช้ในการหาค่ากันนะคะ อย่างเช่นข้อนี้บอกว่าสี่เหลี่ยมบวกสี่เท่ากับเจ็ดอ่า เรารู้แน่นอนว่ารวมกันแล้วได้เจ็ดใช่ไหมคะ เราก็ใช้รูปภาพมาช่วยได้นะคะ ก็จะเป็นเจ็ดรูปนะคะ อ่า แบ่งไปเป็นสี่ ดังนั้น ตัวที่จะรวมกับสี่แล้วได้เจ็ดก็คือ อ่า จำนวนที่เหลือนั่นเองก็คือสามนะคะ หรือถ้าเราจะคิดอย่างง่ายๆโดยไม่วาดรูปนะคะ เราก็จะนำเจ็ดและสี่ไปลบกันนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็นสามเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้เราจึงเรียกว่าตัวตั้งหายไปนำมาบวกกันเนี่ย ตัวตั้งหายเครื่องหมายเป็นบวกเราจะนำมาลบกันนะคะ ตัวตั้งหายเครื่องหมายบวกเราจะนำมาลบกันนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ สี่เหลี่ยมลบสี่เท่ากับสาม เด็กๆจะเห็นว่าตัวที่อยู่หน้าสุดหายไปอีกแล้วนะคะ ซึ่งตัวที่อยู่หน้าสุดเรียกว่าตัวตั้ง ดังนั้นเราจะทำการหาตัวตั้งอีกเช่นเดียวกันนะคะ อ่า เราก็นำจำนวนที่เรามีนะคะ สามกับสี่ใช่ไหมคะ อ่า แล้วเราสังเกตนะคะ ตัวตั้งของการลบจะต้องมีค่ามากๆ ดังนั้นนำสิ่งที่เรามีไปใส่รวมกันนะคะ อ่า นับรวมกันได้เป็น เจ็ดนะคะ ดังนั้นมันก็เท่ากับว่าเรานำสามไปรวมกับสี่ก็ได้เป็นเจ็ดใช่ไหมคะ ข้อนี้เราจึงสรุปว่าตัวตั้งหายเครื่องหมายลบนะคะนำมาบวกกันนำจำนวนที่มีในโจทย์มาบวกกันนั่นเองนะคะ ข้อต่อมาค่ะ สี่บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับเจ็ด จะเห็นว่าสี่เหลี่ยมไม่ได้อยู่ข้างหน้าสุดแล้ว อย่างนี้แปลว่าเราไม่ได้หาตัวตั้งแล้วนะคะ และตัวที่เราจะหาเรียกว่าอะไร เด็กๆสังเกตค่ะ สี่เหลี่ยมอยู่หลังเครื่องหมายบวก เราจะเรียกว่าตัวบวกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะหาตัวบวก อ่ะ และที่เด็กๆเห็นนะคะ เราเห็นแล้วว่าหลังเครื่องหมายเท่ากับคือเจ็ดใช่ไหมคะอ่าเราวาดรูปแทนไปเลยเจ็ดนะคะ จากนั้นเราก็แบ่งเจ็ดออกเป็นสี่นะคะ ส่วนที่เหลือก็คือคำตอบในช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองก็คือสามนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะได้คำตอบโดยไม่วาดรูปเราก็เพียงแค่นำเจ็ดไปลบกับสี่นะคะ ก็จะได้สามตรงกันเลย ข้อนี้นะคะ เราใช้สูตรลับที่ว่าตัวบวกหายนำมาลบกันนั่นเองนะคะ และอีกหนึ่งคำถามนะคะเจ็ดลบสี่เหลี่ยมเท่ากับสี่ เจ็ดลบสี่เหลี่ยมเท่ากับสี่ ตัวที่หายไปไม่ได้อยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นไม่ได้หาตัวตั้ง ตัวที่หายไปไม่ได้อยู่หลังเครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้นไม่ได้หาตัวบวก แต่ตัวที่หายไป อยู่หลังเครื่องหมายลบ ข้อนี้เราจะเรียกว่าการหา ตัวลบนะคะ หาตัวลบนะคะอ่า เรารู้นะคะว่าเรามีตัวตั้งคือเจ็ดนะคะ ตัวตั้งคือเจ็ด เจ็ดลบอะไรหนอแล้วเหลือสี่ เพราะฉะนั้นเราแบ่งออกไปสี่นะคะอ่าดังนั้นส่วนที่เหลือก็จะเป็นของช่องสี่เหลี่ยมนั้นก็คือสาม หรือเรามีอีกวิธีหนึ่งนะคะในการคิดโดยไม่วาดรูปก็คือเรานำเจ็ดลบกับสี่ สี่กับเจ็ดเนี่ยมีอยู่ในโจทย์เห็นไหมคะ ก็จะได้คำตอบเป็นสามเช่นเดียวกันนะคะอ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองตอบคำถามกันนะคะ ในการหาตัวตั้งนะคะ หาตัวบวกแล้วก็หาตัวลบนะคะอ่าไปดูกันเลยนะคะ ถ้าพวกเราพร้อมแล้วนะคะ ข้อแรกนะคะ สี่เหลี่ยมบวกห้าเท่ากับเก้า คำตอบคืออะไรนะคะ อ่าคำตอบคือสี่นะคะ คนที่ตอบถูกได้หัวใจไปหนึ่งดวงเลยนะคะ คำถามต่อไปนะคะ สี่เหลี่ยมบวกเจ็ดเท่ากับสิบนะคะ สี่เหลี่ยมบวกเจ็ดเท่ากับสิบ ตัวตั้งหายนำมาลบกัน ดังนั้นคำตอบก็คือสามนะคะ รับไปอีกหนึ่งดวงค่ะ คำถามถัดไปค่ะ สี่เหลี่ยมลบหกเท่ากับสามอะไรเอ่ยลบหกแล้วเท่ากับสามตัวตั้งหายเครื่องหมายลบนำไปบวกกันนะคะคำตอบก็คือเก้านะคะอ่าเก่งมากๆค่ะคำถามที่สี่ค่ะสี่เหลี่ยมลบห้าเท่ากับศูนย์สี่เหลี่ยมลบห้าเท่ากับศูนย์คำตอบก็คือห้านะคะเด็กๆเก่งมากๆเลยคำถามที่ห้าค่ะสองบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับเก้า สองบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับเก้าอ่าตัวบวกหายนำมาลบกันเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเจ็ดนะคะอ่าห้าข้อห้าคะแนนแล้วนะคะเด็กๆคำถามข้อที่หกนะคะสี่บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับหก สี่บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับหกได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นะคะตัวบวกหายนำมาลบกันดังนั้นจะได้คำตอบเป็นสองนะคะเด็กๆเก่งมากๆค่ะอ่าและคำถามถัดไปค่ะแปดลบสี่เหลี่ยมเท่ากับแปด แปดลบสี่เหลี่ยมเท่ากับแปดตัวที่หายไปเป็นตัวลบนะคะตัวลบหายนำมาลบกันคำตอบต้องเป็นแปดนะคะถูกต้องนะคะอ่าต่อไปเลยค่ะไม่ให้เสียเวลาเลยเจ็ดลบสี่เหลี่ยมเท่ากับหนึ่ง เจ็ดลบสี่เหลี่ยมเท่ากับหนึ่ง เจ็ดลบอะไรนะอ่าตัวลบหายนำมาลบกันดังนั้นคำตอบก็คือหกนั่นเองนะคะอ่ามีแถมให้สองข้อนะคะห้าบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ข้อนี้นะคะสังเกตนะไม่ได้หาตัวบวกไม่ได้หาตัวลบไม่ได้หาตัวตั้งข้อนี้ต้องตอบว่าสิบเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะและคำถามข้อสุดท้ายเก้าลบแปด เก้าลบแปดเท่ากับเท่าไหร่อ่าข้อนี้เราจะหาตัวลบนะคะเออไม่ใช่หาตัวลบข้อนี้เราจะหาผลลบนะคะเพราะฉะนั้นเก้าลบแปดได้หนึ่งถูกต้องนะคะเด็กๆเก่งมากอ่ารับหัวใจจากอาจารย์มัทุลีไปเลยสิบดวงนะคะอ่าสรุปกันนะตัวตั้งหายเครื่องหมายบวกเราจะนำมาลบกันนะคะถ้าตัวบวกหายเราจะนำมาลบกันอีกเช่นเดียวกันและถ้าตัวตั้งหายเครื่องหมายเป็นลบอันนี้เราจะนำมาบวกกันและสุดท้ายถ้าตัวลบหายเราจะนำมาลบกันเด็กๆสังเกตนะ กรอบสีชมพู สีเขียว แล้วก็สีฟ้า เราจะนำมาลบกันหมดเลย มีกรณีเดียวก็คือตัวตั้งหายเครื่องหมายลบนำมาบวกกันนะคะ เด็กๆฝึกฝนนะคะ ทบทวนบ่อยๆนะคะ ไม่แน่ใจเปิดดูคลิปนี้วนอีกหนึ่งรอบสองรอบสามรอบก็ได้นะคะ เพื่อความเข้าใจที่ดียิ่งขึ้น หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ที่ดีนะคะ แล้วก็มีกำลังใจในการเรียนมากขึ้น แล้วเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ